ดีครับ ดีแน่นอนครับ เพราะมันต้องขึ้นครับ
พี่ได้กำไรประมาณ 50% ของเงินต้น ต่อให้วิกฤตมาขนาดไหนมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัว
คุณผู้ชมครับ ตลาด Circuit Breaker อีกแล้ว แหม 2 วันเนี้ย จัดหนักกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาว Super Trader Republic กลัวแม้แต่นิดเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมตัวอย่างการเรียนการสอนกันเลยดีกว่าครับ
แต่ละตัวตอนนี้ก็ลงมาแนวหมดแล้วอ่ะ สังเกตอย่างนะครับว่าวันนี้เนี่ยเปิดลงจริงนะครับ แต่ดู volume ที่มันออกนะ 4,000 ล้านเองนะ เวลามันลงลึกๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มเปิดกราฟมันแล้วว่าไอ้กราฟมันเนี่ยมันลงมา low หรือยัง แต่โดยส่วนใหญ่หุ้นตอนนี้มันลงมา low หมดแล้วเนี่ย แล้วเริ่มติดเส้นเนี่ยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย CPO เห็นเส้นไหมครับเนี่ยนี่เส้นสีขาวนี่เส้น 89 เนาะ หมายความว่าอะไร อันเนี้ยคนที่ยังไม่มีเนี่ยไม้แรกได้แล้วเนี่ยเหมือนกันหมดครับผมว่ามีตัวนี้พิสดารกับเขาแล้วปตทหลุด low ตรงนี้ ก็เป็นกรอบ sideway พอดีครับอันนี้ก็หนึ่งกรอบถ้าวางแผนนะ นี่หนึ่งอันนี้สอง แต่ส่วนใหญ่ปกติสมัยก่อนนะครับ พอ circuit เสร็จปุ๊บมันซื้อขึ้นเลยฮะว้าว ได้เจอ 3 หลักแล้ว ใครยังไม่เคยเห็นครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาได้เห็นแล้วนะวันนี้ 900 เนี่ย 980 รอแรงซื้อ รอแรงซื้อค่อยจัดการนะครับ รอแรงซื้อ ถ้ากลับมายืนตรงนี้ได้ครับ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วแสดงว่าจะเกิด universal pattern ครับนี่1,030 จุด เย่ ดีแน่นอนครับ เพราะมันต้องขึ้นครับ <laughs> ยังโมเมนตัมเชิงบวกครับ ดีลุ้นบ่ายเขียวไม่เขียว ใช่ครับกำลังสะสมพลัง <laughs> จะเขียวแล้วเนี่ยนั่งลุ้นอยู่เนี่ยจะเขียว เอ้ยเขียวแล้ว เอ้ย โอเค
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่มีการวางแผนกับตัวเองมาแล้วว่าเนี่ยสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยไม่รู้ตลาดจะเล่นเราวันไหน ซึ่งแน่นอนว่าตลาดเนี่ยเป็นช่วงขาลง แต่ว่า2อาทิตย์นี้พี่ว่าพี่เตรียมตัวมาดี พี่รู้ว่าถ้าตลาดลงเนี่ยพี่ควรจะศึกษาหาความรู้หุ้นพวกไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเล็ง พวกพุท ตัวเซ็ต50ไว้ ทีนี้เนี่ย circuit ครั้งแรกเมื่อวานเนี่ยก็เลยสบายมี put มาพี่วางแผนมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเนี่ย circuit breaker มันเป็นจุดที่พี่ต้องขาย put ออกไปเพื่อล็อกกำไร แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่พี่ถือมาแล้วก็เพิ่งจะปิดวันนี้ แต่เมื่อวานเนี่ย circuit breaker ที่เกิดขึ้นกับพี่ เป็นวันที่พี่สามารถทำเงินได้มากที่สุดในชีวิตของการเล่นหุ้นของพี่
ตบมือค่ะที่ทำเงินเนี่ยทำเงินในการซื้อหุ้นมองขึ้นหรือว่าซื้อหุ้นที่มองลง
ทุกอย่างลงหมดค่ะ อย่างที่พี่บอกว่าพี่มีการวางแผนมาตั้งแต่ต้น2อาทิตย์แล้ว
โชว์ได้ไหมคะว่าแผนพี่เขียวคืออะไรบ้างเขาจะได้อยากเห็น
พี่ก็จะทำการบ้านว่าเนี่ย ภายใน2อาทิตย์เนี้ย เราจะเล่นตรงไหนเรามองหน้าขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองในทางลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะเลือกหุ้นมาประมาณ10ตัวพี่ก็จะหาหน้า put หน้า call หน้า put หน้า call มาถ้าเกิดว่าตลาดนั้นขึ้นพี่ก็จะ call สวนถ้าตลาดมันลงพี่ก็จะ put สวนแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่โชคดีที่พี่ไม่ได้มาเล่นตอนที่ตลาดมัน panic เพราะว่าตอนนั้นราคามันจะแบบลอยไปไกลแล้วก็คือพี่ก็จะเข้ามาตั้งแต่ต้นๆแล้วก็คือพี่จะแบ่งไม้หนึ่งถ้าเกิดว่าพี่ติดดอยพี่ก็จะมีไม้สองแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราวางแผนมาดีทำให้เรารอดแล้วก็เมื่อวานถึงจะมี Circuit Breaker แต่มันก็เป็นวันหนึ่ง It's my day เมื่อวานจริงๆแล้วเนี่ย ห่อ TFEX มา
Short หรือ long คะ
เมื่อวาน long TFEX มาค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้วันนี้เจอ Circuit Breaker เมื่อเช้า
แล้วก็วัน นี้มาจากวันนี้เปิดมา2นาทีเจอ Circuit Breaker ปุ๊บ
โดนไปเท่าไหร่คะกระซิบได้ไหม
เมื่อเช้าเนี่ยลอยๆเนี่ยประมาณ 45,000 ก็ช็อกไปแต่ว่าก็พยายามแบบ
โอ้
ตั้งสติแบบจะต้องไม่ตระหนกไปกับตลาดแล้วก็ตั้งสติจังหวะมาคือทำยังไงก็ได้ให้เสียหายน้อยที่สุดพี่ก็เลยพยายามแก้โดยการ short ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะระยะสั้นแบบเพื่อที่จะเอาไปลดในส่วนที่เรากำลังจะเสียหายซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่า
ซึ่ง long เราก็ไม่ได้ปิด position ใช่ไหมคะ
long ก็ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าแก้ปัญหาโดยการแบบ short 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 เพื่อที่จะเอาเงินมาโปะถ้าเราจำเป็นต้อง cut loss อะไรอย่างนี้ค่ะแต่สุดท้ายอ่ะคือตลาดมันก็เริ่มแบบพลิกเริ่มตลาดมีทิศทางในทางที่ดีขึ้นห่อหุ้นมาอีกเมื่อเช้า
มีแรง
AWC กับแบมเพราะว่าเรามองว่าเราอาจจะทำกำไรจากตรงนี้ได้ปรากฏว่าก่อนเที่ยงรอด TFEX ที่ห่อมาเมื่อวานก็แทนที่จะขาดทุน 40,000 กว่าก็กลายเป็นได้กำไรแล้วก็หุ้นที่ห่อมา AWC เมื่อเช้าก็ได้กำไรเพราะฉะนั้นขอเพียงแค่เรามีความรู้ความเข้าใจได้รับการเรียนรู้อย่างถูกต้องมาต่อให้วิกฤตมาขนาดไหนมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวในทุกวิกฤตมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทุกคนก็หาโอกาสนั้นให้เจอแล้วกันค่ะ2วันที่ผ่านมาเหรอพี่ได้กำไรประมาณ 50% ของเงินต้นซึ่งพี่บอกได้เลยว่าชีวิตการเล่นหุ้นของพี่เนี่ยพี่ไม่เคยได้เงินไม่ว่าจะตลาดจะเป็นขาขึ้นขนาดไหนพี่จะเสียแบงก์ตลอดแล้วก็มาได้เหรียญเล็กๆน้อยๆแต่ว่าครั้งนี้ก็เรียกว่าพี่คิดว่าพี่รอดแล้วด้วยความรู้ที่มีแล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชทุกคนที่ Super Trader ไม่ว่าจะเป็นโค้ชซันโค้ชเหว่งโค้ชโกโค้ชตะโค้ชรัฐโค้ชอาร์มและทุกๆคนเพื่อนๆสมาชิกที่นี่ ที่สามารถให้ความรู้แล้วก็คอยเตือนสติตลอดเวลาให้ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ต้องขอบคุณโค้ชทุกคนไว้ณที่นี้ที่ทำให้พี่รอดชีวิตจากการวิกฤตของตลาดในครั้งนี้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆที่หยิบมาฝาก หากสนใจเรียนรู้แบบนี้อยู่รอดได้ในทุกสภาวะตลาด อย่าลืมติดต่อคอร์สเรียนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ